ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาถอนกล้าดำนานะคะเพื่อนๆจิ๋มขออนุญาต ดำนาสัก อาทิตย์หนึ่งนะคะหรือมากกว่านั้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็ จะมาพาเพื่อนๆนะคะมาดูวิธีนะคะขั้นตอนการทำนิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อนๆก็ปีที่แล้วก็ทำเหมือนกันก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะทั้งตอนดำ ตอนเกี่ยวนะคะตอนนี้ปีนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะแต่ก็จะถ่ายให้ดูเป็นบางช่วงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะก็ขั้นตอนแรกเราก็ไปถอนกล้ากันก่อนเนาะแล้วก็ ไปดำนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันว่า จิมจะทำกี่วันเสร็จนะคะไปดูกันเนาะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้จิมก็จะมาถอนกล้าก่อนนะคะเพื่อนๆเนื่องจากตอนถอนไม่ได้ถ่ายนะคะไม่ได้อัดเนาะได้ไม่ได้พูดกันเลย มาบอกตอนนี้นะคะจิมก็จะนั่งถอนแบบนี้นะคะเพื่อนๆจิมยืนถอนก็มันเมื่อยไม่ไหวนะนั่งถอนแบบนี้ก็ถอนได้ทั้งวันนะคะเนี่ยถอนแล้วก็ ใช้เท้านะคะของเราตีนะคะทั้งบูทอย่างนี้เลยนะคะก็ตีนะคะเนี่ยตีไปเรื่อยๆนะคะถอนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะได้เนาะ ก็ถอนแบบนี้ค่ะ <laughs> นั่งถอนนะคะแล้วก็ ใช้ฟาดนะคะกับรองเท้าบูทแบบนี้นะคะเนี่ยก็จะได้ต้นกล้ามาอย่างนี้นะสวยมากนะคะรากยาวมากเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็คือมัดกล้าที่เราใช้ไม้นะคะไม้ไผ่หาบมานะคะตรงที่ เราทำดินไว้เนาะเอารถไถนะคะ เดินนะคะไถแล้วก็คลาดนะคะนี่ค่ะจิมก็ดำได้มาประมาณนึงแล้วนะคะ บิ้งนี้นะคะเขาเรียกบิ้งเนาะบิ้งนานะคะบิ้งนี้เป็นบิ้งสุดท้ายนะคะดินก็เหลืออยู่ไม่เยอะนะคะเพื่อนๆนี่ ดำได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว ไม่ใช่บิ้งสุดท้ายหรอกบิ้งกล้านี่บิ้งตะกร้าอีกบิ้งหนึ่งเนาะคือเอากล้านี่ออกหมดก็เราก็ดำนะคะก็เป็นอันเสร็จนะคะ วันนี้จิมก็ดำคนเดียวนะคะนี่ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะเพราะว่า วันนี้แฟนไปหว่านนาอีกทีหนึ่งจิมก็เลยดำรอวันนี้แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะนี่ จิมก็ดำมาหลายวันแล้วเนาะเพิ่งจะ มาให้ดูวันนี้นะคะนี่ค่ะ เพื่อนๆเดี๋ยวเราก็มารอดูตอนเสร็จนะคะว่า จะเสร็จตอนไหนนะคะจะสวยงามแค่ไหนนะคะเวลาเสร็จเนาะ แต่จะทำให้ดูแค่นาดำนะคะเพื่อนๆตอนเกี่ยวก็จะดูอีก จะพาไปดูอีกเนาะเพื่อนๆก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้จิมก็ดำเสร็จแล้วนะคะนา3ไร่นะคะเพื่อนๆ3ไร่ครึ่งเนาะ นามีทั้งหมดสีบิ้งนะคะบ้านจิมเรียกบิ้งเนาะสีบิ้งสีนานะคะนี่นา บิ้งตะกร้านะคะนี่บิ้งกล้าบิ้งที่เราหว่านกล้านะคะบ้านจิมเรียกบิ้งตะกร้าเนาะ วิ่งกล้าก็เราก็ดำเสร็จแล้วนะคะ เราเอากล้าออกไปนะคะ กล้าเหลือนะคะเพื่อนๆจิมก็เอาไปให้นะคะแม่นะคะ ตากับยายไปเซมข้าวหวานนะคะ ตรงไหนที่หวานไม่งอกเนาะ มันเป็นเวิ้งว้างมันไม่งอกนะคะ ข้าวไม่งอกโดนฝนเนาะ ก็ให้ยายไปนะคะ ประมาณ100 กว่ามัดนะคะ ก็ไปช่วยเซมติดแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาดูนาที่จิมดำเสร็จแล้วเนาะ อันนี้เสร็จทีหลังก็ยังไม่รัดนะคะ ยังไม่แตกยอดเท่าไหร่เนาะฝั่งนู้นเสร็จก่อนนะเราไปดูกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆฝั่งนี้ก็จะเสร็จก่อนนะคะ ก็จะแตกยอดออกมาก่อนนะคะ ก็จะเขียวนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ยังไม่มีน้ำนะฝนยังไม่ตกนะคะ ดินยังไม่แห้งเท่าไหร่นะคะ เรามีน้ำมา โซลาร์เซลล์นะคะเพื่อนๆถ้ามันแห้งจริงๆ เราก็จะเปิด น้ำโซลาร์เซลล์ลงมานะคะเพื่อนๆไม่เป็นไรเนาะตอนนี้ก็ ให้มันแห้งๆไปก่อนนะคะ ให้มันแตกโกนะคะ ให้มันแตกยอดนะคะ แล้วก็ป้องกันเชอรี่ด้วยนะคะหอยเชอรี่ เขาจะมากัดกินนะคะ เราไม่มีน้ำอย่างนี้ดีนะคะให้ข้าวมัน แตกกอให้มันรัดแตกยอดมานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นนาอีกเจ้าหนึ่งนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้หว่านนะคะ เขาจะหว่านทุกปีนะคะเพื่อนๆแต่ของจิมนี่ ของจิมก็หว่านนะปีไหนแล้งนะคะ แต่ปีนี้นะคะ ปีนี้กับปีที่แล้วจิมดำนะปีที่แล้วก็ดำนะคะ เกี่ยวมือเนาะ ก็ได้ทำคลิปนะคะ ถ่ายลงให้เพื่อนๆดูนะ ปีที่แล้ว จิมก็ดำเหมือนกันแล้วก็น้ำท่วมนะคะตอนเกี่ยวนะคะ เกี่ยวมือ จิมก็เกี่ยวมือเอากระบะปูนนะคะ ลากนะคะ เอากระบะปูนเกี่ยวใส่แล้วก็ลาก เนาะแล้วก็มัดขึ้นมาแล้วก็เอามา ใช้รถนะคะ ใช้รถนวดข้าวนะคะ ได้38 38หรือ48นี่แหละถุงปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยเย็บ ได้เยอะมากนะคะเพื่อนๆเพราะทำนาหว่านไม่เคยได้ถึงนั้นทำนาหว่านได้20กว่าๆนะคะเพื่อนๆก็เลยปีนี้ก็ลองดูอีกนะคะเผื่อ จะได้เยอะอีกแล้วก็ได้เป็นข้าว แนวนะคะบ้านจิมเรียกข้าวแนวข้าวทำพันธุ์ฝั่งนู้นก็หว่านแล้วนะคะ ฝั่งนู้นเขาหว่านแล้ว ที่เป็นขาวๆนั่นหว่านแล้วเนาะ นี่ค่ะจิมก็จะดำอยู่ล็อกเดียวนะคะนา3 ไร่เมื่อก่อนก็4 ไร่ละค่ะ ทีนี้จิมก็ไปขุดสระ นะอยากทำขุดสระอยากเอาไว้ปลูก พริกปลูกอะไรนะคะ ก็เลย <laughs> ไม่มีเวลาเลยนะคะ ก็เลย เหลือแค่นี้นะคะนี่ค่ะ ฝั่งนู้นก็แตกยอดโอ้แตกยอดเลยแหละเนาะก็แตกยอดแหละเรียกว่าแตกยอด อ่ะควายจิมก็ร้อนแล้วนะคะก็นอน เดี๋ยวถ่ายเสร็จจะเอาควายเข้าร่มนะคะเพื่อนๆ ควายก็ กินหญ้าไปก่อนตรงนี้ยังไม่ได้หว่านนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีน้ำนะคะ แต่ตอนดำนั่นมีน้ำอยู่ ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆก็แตกยอดมาประมาณนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่องดีนะคะยังไม่มีหญ้างอกนะคะแล้วก็ แตกยอดดีนะคะ ยังไม่มีหญ้างอกแต่ช่วงนี้นะคะถ้ามีน้ำก็หญ้าจะไม่งอกนะถึงมีหญ้างอกมาถ้าเราเปิดน้ำใส่นะคะ ก็จะไม่มีหญ้านะน้ำท่วมหญ้าเขาก็จะตายนะคะเพื่อนๆ เนี่ยช่วงนี้ก็กำลัง ให้เขาเตะกอไปก่อนเนาะ ยังไม่ถึงกับดินแห้งแห้งแล้งอะไรยังเปียกๆอยู่นะคะยังใช้ได้อยู่เนาะแต่กอดีมากนะคะข้าว กล้าข้าวนะคะเรียกว่ากล้าข้าวจิมนะคะเนี่ยดำปุ๊บ แตกโกเลยโอ้ยดำปุ๊บไม่ใช่แตกโก แตกยอดนะคะรัดบ้านจิมเรียกรัดเนาะนี่ นะคะ ก็จะมีบิ้งนี้บิ้งใหญ่ยาวนะคะดำอยู่ 4-5 วันนะคะเพื่อนบิ้งนี้ ดำ2 คนนะคะกับแฟนเนี่ย ดำอยู่ 4-5 วันแล้วก็ เมื่อก่อนมันจะเป็นบิ้งเล็กๆนะคะทีนี้มันทุกวันนี้มันเป็นรถเกี่ยวเนาะเราก็เลยทำ ทลายออกให้เป็นบิ้งเดียวนะคะให้เป็นบิ้งใหญ่นะคะก็จะมีบิ้งหนึ่งบิ้งนี้นะคะแล้วก็บิ้งที่สองบิ้งนี้ บิ้งนี้ก็ใหญ่นะถ้าไม่มีสระนะจิมไปแบ่งขุดสระนะคะ แล้วก็บิ้งที่สามบิ้งนั้นแล้วก็บิ้งที่สี่บิ้งตะกร้านะนามี4บิ้งค่ะเพื่อนๆนา3 ไร่เนาะ ก็มีแค่นี้ค่ะเราก็ นาของเราเองนะคะเพื่อน นอกนั้นก็ แม่ให้ทำนะคะย่าให้ทำก็อย่างละ 3-4 ไร่เหมือนกันทำ3ที่ค่ะ ทำ3ที่กับตรงนี้เนาะ นั่นแหละนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ผลผลิตจะเป็นยังไงนะจะ มีรวงนะคะ แตกรวงดีหรือเปล่านะคะเพื่อนๆผลผลิตจะดีหรือเปล่าแต่ปีที่แล้ว ดีนะคะดีเกินคาดนะคะเพื่อนๆเนาะก็ ข้าวดีข้าวสวยนะคะได้เยอะนะคะเพื่อนๆรอปีนี้รอดูกันนะคะติ๋มก็จะเอาลงให้ดูนะคะสำหรับท่านที่ ติดตามกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ควาย เอ้ย มันลงโคลนนะคะมันร้อนมัน เล่นน้ำโคลน เดี๋ยวจะเอาเข้าร่มแล้วค่ะเขาร้อนแล้วประมาณ3 โมงก็4 โมงก็ ร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวจิมจะเอาเข้าร่มแล้วเนาะ ก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ จิมขออนุญาตเอาควายเข้าร่มก่อนเนาะคลิปนี้พามาดูแค่นี้เดี๋ยวข้าวออกรวงเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ